อยากลองดีใช่ไหมะ
ระวังตัวด้วยนะ ดูท่ามันจะเก่งน่าดูเลยตัวสีดำเนี่ย อ้อย โกโกวาเราล้มไปเลยอะ เจ้าสองตัวนี้มันดูท่าจะเกเรน่าดูเลย
กระจอกนี่นา
โอ้โหยโกโกวาเราไฟช็อตเลยอะ ดูดิจะพังเลยตัวสีแดงเลยโกโกวาสู้ๆ
โอ
เย้
้
ถึงตัวสีแดงก็ยังชนะนะ
นี่แน่
อ้าวไอตัวนี้มันเข้าข้างหลังอะดูสิหุ่นยนต์โกโกวาระเบิดหายไปเลยอะ ต่อไปเนี้ยใครจะมาช่วยล่ะขอกำลังเสริมหน่อยได้ไหมใครก็ได้มาช่วยหน่อย โอ้โหคุณฮักมา